สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้เองนะครับสดๆร้อนๆนะครับแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านดูสิครับนี่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยมัวหมองชัดเจนนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่าน ทีแรกผมว่าจะทำการล้างก่อนนะครับจะมาให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านได้ดูได้ชมครับท่านแต่จริงๆแล้ว มันไม่ค่อยมีเวลานะครับท่านทำงานไปด้วยครับมันก็เลยเหนื่อยครับทีแรก นั่นแหละครับก็เลยเอาแบบนี้มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูได้ชมนะครับท่าน มันก็สวยงามเอาการนะครับนี่แบบนี้จะเห็น ประวัติศาสตร์มากกว่าที่ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับท่าน อันยิงเงาวับใสวิ่งนั่นถ้าเป็น UNC แล้วก็โอเคครับแต่ถ้าที่เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้แบบนี้แล้วครับเละเทะมาแบบนี้แล้วเรามาทำการล้างนั้น มันจะรู้สึกว่า มีอะไรแปลกๆอยู่นะครับท่านสังเกตดูแล้วกันครับถ้าท่านทำการล้างแล้วนะครับท่านแต่ขออย่างเดียวว่าท่านอย่าเอาสกอตไบรท์หรืออะไรไปขัดเด็ดขาดครับ ล้างตามปกติธรรมดาแหละตามที่ผมบอกในคลิปนั่นแหละครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านไปดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับท่านเพราะว่าผมลงไปประมาณ 5-6 คลิปด้วยซ้ำครับ ที่ว่าวิธีทำการล้างเหรียญนี่ครับท่านแต่ไม่ได้ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านสำหรับ UNC แล้วไม่ต้องพูดถึงครับจะผลิตน้อยผลิตเยอะอะไรก็แล้วแต่ราคาก็สูงอยู่ดีนะครับท่านเพราะว่าตอนนี้มันหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับสำหรับพระเศียรเล็กไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5 บาท เหรียญ10 บาทนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยนี่ครับ คิวโปลิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนี่ครับ คิวโปลิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่สำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กนี่นะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามประการนะครับท่าน การที่เราจะเก็บเหรียญนะครับท่านมันมีอยู่3ประการแค่นั้นเองครับท่าน 1เหรียญต้องสมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่าน นี่ครับ 2ตัวหนังสือต้องชัดเจนแบบนี้ครับท่าน 3บรมรูปพระองค์ท่าน ต้องคมชัดเจ๋วแบบนี้ก็เองครับท่าน นี่เป็นด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนะครับ เรามาดูครับว่าเดี๋ยวดูขอบเฟืองก่อนแล้วกันนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเนี่ยคมชัดเจ๋วไหม สุดยอดครับเหรียญนี้ครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับนี่ตามขอบวงกลมนะครับเนี่ยนี่ครับ ตรงกลางไม่มีเลยครับ ไม่มีตรงกลางไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับตรงกลางครับนี่สุดยอดนะครับท่าน นี่ครับ สุดยอดครับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2539 ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากซะด้วยนะครับสำหรับปี 2539 เนี่ยอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่ 6 ครับท่าน อันดับที่ 6 นะครับสำหรับปี 2539 เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่าน วัดเบญจมบพิตรนะครับเนี่ยสำหรับ ตรงกลางนี้นะครับเป็นเหรียญ5 บาทเปอร์เซ็นต์เล็กนี่นะครับท่าน สวยงามนะครับดูสิครับเนี่ยความชัดเจ๋วมาครับสำหรับ วัดเบญจมบพิตรครับ ต่ำลงมาอีกนิดนี่ครับคือกระเบื้องครับเห็นไหมกระเบื้องครับเห็นชัดเจนนะครับดูสิครับเนี่ยกระเบื้องเห็นทุกแผ่นเลยครับท่าน และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับดูกระเบื้องครับ ชัดเจ๋วไหม รู้สึกกล้องผมจะมัวๆอยู่นี่ครับตรงนี้ครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน จากข้อมูลเดิมแค่100 บาทนะครับท่านจากเมื่อ5 เดือนก่อนที่การประเมินครั้งล่าสุดออกมา ให้อยู่ที่ ขยับขึ้นมาอีก50 บาทเป็น150 บาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ